สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมกระบะแคป1คันนะครับกับ Toyota Vigo Champ นะครับปี 2012 มือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้สวยๆเลยครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับผ่อนชิวๆเอาไปใช้งานนะครับทำเงินทำงานสร้างอาชีพได้ครับคันนี้ 3,800 โดยประมาณนะครับผ่อนได้ 6 ปี 169,000 บาทนะครับโทรเจรจาสอบถามได้เลยครับบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยครับเครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยครับToyota Vigo Champ S Smart Cab นะครับ ประตูเปิดข้างได้นะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดมานะครับ ใครที่เน้นหารถใช้งานเอาไปทำเงินทำงานต่อยอดสร้างอาชีพจัดไปครับ ผ่อนก็ชิลเติมน้ำมันก็ไม่แพงขับสบายนะครับ ใครสนใจนะครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ โดยรวมรถสภาพพร้อมใช้นะครับ เอกสารครบพร้อมขับพร้อมขาย พร้อมโอน ใครสนใจอยากได้ใช้งาน มาดูได้มาขับได้เลยครับ รถอยู่มีนบุรีนะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ เราจะส่งให้ได้นะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ รถสภาพดีมากๆนะครับ โทรมาได้เลยครับไลน์มาได้เลยครับ เป็น smart cab นะครับ แคปเปิดข้างได้แบบนี้นะครับ ก็ขึ้นลงสะดวกพอประมาณนะครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ อยู่บ้านใกล้บ้านไกลจัดให้ได้หมดครับ Toyota Vigo Champ นะครับ มือเดียวป้ายแดง ระบบแก๊สก็แจ้งลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ปี 2012 ครับ มือเดียวป้ายแดงครับ ภายในสวยภายนอกก็งามมับสีสวยๆ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ เน้นเอาไปต่อยอดทำเงินทำงานสร้างอาชีพได้เลยครับ คันนี้รถดีสภาพดี หาเอาไปใช้นะครับ ผ่อน 3,800 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ ใครจะผ่อน 5 ปีก็ 4,300 4,500 ประมาณนั้นนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณานะครับ ว่าจะคุ้มกับความต้องการของท่านหรือไม่นะครับ ถ้าท่านหากระบะนะครับ เน้นใช้งานประหยัดทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย อะไรไม่จุกจิกครับสำหรับวีโก้เป็นที่รู้กันนะครับ และเครื่องตัวนี้ก็ทนแก๊สอยู่แล้วครับ ฉะนั้นเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่เน้นนะครับทำเงินทำงานต่อยอดสร้างอาชีพ ค้าขายเดินทางได้หมดเลยครับ รถโดยรวมอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้มากๆนะครับ นี่เลยครับ จะถูกใจสมาชิกหรือไม่ก็ลองพิจารณานะครับ เน้นเลยครับว่าคุ้มมากๆกับสภาพและราคาแบบนี้นะครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ คุ้มสุดๆนะครับ ผ่อนชิวๆจะสดก็ได้นะครับ จัดโปรโมชั่นมาแล้วนะครับ 169,000 บาทนะครับ รถสวยๆ คัดเช็คเรียบร้อย สมาชิกที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ไมล์ประมาณ 25,000 กิโลเมตรนะครับ ใช้ไม่เยอะครับสำหรับติด LPG ถือว่าใครได้ไปก็ใช้กันได้ยาวๆนะครับ สวยสมบูรณ์ครบจบสำหรับเน้นเลยนะครับ ใช้ทำเงินทำงานคุ้มสุดๆนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายนี่ครับ ห้องเครื่องนะครับ ดูแลดีมากครับ เจ้าของเดิมเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับกระบะสุดคุ้มแน่นอนนะครับ Smart Cab Toyota Vigo Champ นะครับ เครื่อง 2007 เกียร์ธรรมดาเบนซิน LPG ครับ